ทุกชีวิตล้วนมีเวลาของมัน อย่าเร่ง อย่าท้อ เมื่อยามค่ำคืนมาถึง ความเงียบสงบแผ่ปกคลุมไปทั่วทุกทิศ ทุกอย่างค่อยๆชะลอตัวลง ราวกับโลกกำลังพยายามกระซิบเตือนเราว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเสมอไป เราอาจเคยรู้สึกว่า ชีวิตของตนเองเดินช้ากว่าคนอื่น บางครั้งเรามองไปรอบๆ เห็นเพื่อนรุ่นเดียวกันประสบความสำเร็จ มีงานใหญ่โต มีครอบครัวที่มั่นคง มีทรัพย์สมบัติ และมีสิ่งที่เรายังไม่มี ความรู้สึกเปรียบเทียบเช่นนั้นกัดกินใจ ทำให้เราหวั่นไหว บางครั้งถึงขั้นทำให้เราท้อแท้ ไม่อยาก